ชาวเสาร์คะวันนี้วันศุกร์เป็นวันที่พลังงานคุณดีมากนะ วันนี้จะเป็นวันที่คุณมีความแบบว่ามีความเป็นเด็ก มีความสนใจที่จะช่วยเหลือคนอื่นอยู่เยอะเลยนะ ความมีน้ำใจของคุณดีมากวันนี้ แต่ถ้าถามเรื่องการเงินจะไม่ได้เห็นเงิน แต่มันจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจอะไรที่เด็ดขาดชัดเจนมากขึ้นแล้วนะ เรื่องการงานของคุณ คุณเป็นคนที่ยังไม่ยอมปล่อยงานให้คนอื่น เพราะคุณกลัวว่าถ้าคนอื่นทำไปแล้วผลงานมันไม่ได้อย่างคุณทำ ก็จะทำให้คุณรู้สึกว่าฉันจะต้องกลับมาทำซ้ำเหมือนมีการทำใหม่ คุณก็เลยไม่ปล่อยงานแล้วก็กอดงานไว้ จริงๆคุณต้องฝึกคนอื่นนะคะ ให้เขาช่วยงานคุณให้ดีขึ้นนะ ไม่จำเป็นต้องเก็บงานไว้นะคะ ขอให้คุณเป็นแค่คนตรวจงานหรือคอยรีเช็คอีกทีจะดีกว่า ในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าเป็นคนโสดคุณมีโอกาสเจอคู่เป็นชาวต่างชาตินะ กรณีคนโสดมีคู่แล้วเป็นแฟนกันแล้ว แล้วต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนานแล้ว อันนี้ความรักคุณจะแนบแน่นขึ้นนะ มีโอกาสที่จะเปลี่ยนสถานะได้ แต่ถ้าใครแต่งงานมีครอบครัวแล้ว ความรักของคุณอยู่ในขั้นที่สมบูรณ์แบบนะคะ วันนี้มีความสุขในเรื่องของความรักค่ะ